สมาธิคือโอกาสแก้ตัวใหม่ ยิ่งตั้งมั่นขึ้นเท่าไหร่ ยิ่งเป็นประกันว่าจิตจะไม่อยากเลือกผิดเอาชั่ว ไม่อยากเข้าฝ่ายอกุศลธรรมมากขึ้นเท่านั้น คนคนหนึ่งจะรู้ตัวว่าใช้ชีวิตผิดทาง ก็เมื่อในหัวยุ่งเหยิงอลหม่าน สับสนและหาทางออกไม่เจอ เมื่อไปถึงจุดที่หัวยุ่งเหยิง คุณจะมีนิสัยทางความคิดแบบเดิมๆ ที่แก้ยาก เปลี่ยนแปลงยาก ประมาณรู้เต็มอกว่าผิด รู้อยู่แก่ใจว่าไม่ดี แต่ก็อดไม่ได้ ห้ามใจไม่อยู่ ซึ่งในทางวิทยาศาสตร์ก็เฉลยแล้วว่า เป็นเพราะคลื่นสมองปั่นป่วน ตีขึ้นตีลง เอาแน่เอานอนไม่ได้ ไม่มีความเป็นระเบียบ ไม่ประสานสอดคล้องกัน หาความสมดุลไม่เจอ แต่ในทางธรรมมีข้อเฉลยที่ลึกซึ้งกว่านั้น คือจุดเริ่มต้นของความผิดพลาด ไม่ได้อยู่ที่สมองทำงานสับสน แต่อยู่ที่จิตแย่ๆ ปล่อยตัวเองให้มีสภาพซัดส่าย เอาแน่เอานอนไม่ได้ กระทั่งเกิดความเสี่ยงที่จะเลือกผิดบ่อยๆ หรือคิดไม่ดีได้ตลอด ขัดแย้งและต้องต่อสู้กับความรู้สึกฝ่ายดีไม่เลิก สุดท้ายสมองก็ทำงานสับสนจนได้ สมาธิคือโอกาสแก้ตัวใหม่ เพราะสมาธิคือฐานของกุศลจิต ยิ่งตั้งมั่นขึ้นเท่าไหร่ ยิ่งเป็นประกันว่า จิตจะไม่อยากเลือกผิด จะไม่อยากเอาชั่ว ไม่อยากเข้าฝ่ายอกุศลธรรมมากขึ้นเท่านั้น คนเราพอมีโอกาสกลับตัว สามารถเลือกใหม่ได้จากศูนย์ ก็มักเลือกสิ่งที่ดีกว่าหรือเส้นทางที่ดีขึ้น เพราะผ่านทางผิดมาก่อน รู้ซึ้งแล้วว่าโทษของสิ่งที่เลวหรือทางที่ผิด คือความทุกข์ ความคับข้อง ความร้อนหัว ความเข็ดหลาบจะทำให้เลือกอย่างฉลาดขึ้นเอง กล่าวโดยย่นย่อ ความฉลาดทางจิต จะจัดระเบียบสมองใหม่ให้เข้าสู่สมดุลที่ดีที่ประณีต